สวัสดีทุกคนนะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมไปสุ่มทีมมานะ เป็นเกมขึ้นแต้ม 5,000 นะครับ เกมนี้ผมก็ 20 คิว damage เกือบหมื่นเลยนะทุกคน เกมนี้โคตรเดือดผมบอกเลย ถ้าใครอยากดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน ไปดูคลิปกันเลยครับ Kwshopx2 เพจซื้อขาย ID FREEFIRE รับซื้อ ID FREEFIRE ราคารอนะครับ เป็นเพจที่ผมมั่นใจว่าปลอดภัย 100% นะ ถ้าไม่มั่นใจนี่ไม่กล้ามาโฆษณานะครับทุกคน ถ้าใครกำลังตามหา ID FREEFIRE หรือว่าต้องการขาย ID FREEFIRE นะครับ ก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วเด้อขอบคุณครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับทุกคนเกมนี้นะครับก็เป็นเกมขึ้นแต้ม 5,000 ของผมนะ ไม่แกนมาสเตอร์สักที <laughs> เพื่อจะขึ้น 5,000 เองนะครับ ตอนนี้คนดูอยู่ rank อะไรบ้างอะ คนดูแกนกันบ้างได้ยัง ผมยัง 5,000 อยู่เลยนะ ยังไม่ถึงด้วย เกมนี้จะถึงแน่ เพื่อน mark เมืองไหนอะเมืองนี้ใช่ไหม จัดไป ไปครับ เฮ้ย ขอแวะนี่หน่อย ขอแวะนี่หน่อย เอ้า แวะไม่ได้นี่หว่า มีตี้นะครับ โอ้นกทองด้วยว่ะ ตี้นกทองมังกรด้วย อ้าวเพื่อน โอ้โห ทิ้งกันหมดเลย ดูดิทุกคน อะไรอ่ะ แล้วเมื่อกี้ mark ไหนไม่ลงด้วยกันแล้ว เมื่อกี้ mark ด้วยกันอยู่เลยนะ แต่ว่าเบอร์3มาช่วยอยู่ครับ ผมต้องเล่นดักในอุโมงค์อ่ะ ต้องเล่นในช่องแคบนะ แล้วมีคนยิงเราด้วย ใครล่วงอ่ะ ล่วงหนึ่ง จะล่วงสอง ล่วงสอง ล่วงสาม แต่คุณตี้กันหมดเลยอ่ะ ผมขึ้น มาซ้ำก่อนแล้วกัน ยังไง มาแล้ว เหลือสองนะ จะดาวหนึ่ง โคตรเจ็บอ่ะทุกคน เฮ้ย จะดาวสองแล้ว ล่วงสอง ขออนุญาตซ้ำก่อนเลย
Double kill. Triple kill.
ลงสอง ลงสอง เฮ้ย โอ้โห เนี่ย ของเก็บโคตรยากอะ กระเป๋าสองอยู่นี่นะ ศพอยู่นู่น โอ้โห อะไรวะ เก็บของช้าเสี้ยววิแต่ผมก็ได้ตายดูทรงแล้วไหน เดี๋ยวเพื่อนร่วงนะ ศพเขาอยู่ไหนอะ ใช่ศพนี้ไหม น่าใช่นะครับ ผมชุบเพื่อนก่อนนะ วันนี้แบบมาจริงจังด้วย ต้องแต้ม 5,000 อ่ะ เพราะว่าค้างมานานแล้ว ไม่ 5,000 สักทีนะ แล้วเมื่อไหร่จะขึ้นแกนแบบนี้ ชุบเพื่อนก่อน แลกอะไรดีกระสุนซองดีกว่า เพื่อนตายกันตรงไหนผมขอดูก่อนนะเผื่อได้ไปบวก ตรงกันเล่นยาก ไปดีไหมไม่ไปดีกว่า ผมไปทางซ้ายมือก่อน ซ้ายมือคือไปไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ามาซ้ายก่อน วงฟ้านะครับซ้ายมือสภา ไปลุยเลย เหมือนจะทรงไม่ค่อยดีแล้วทุกคนมีคนนะ จะดาว ผมโดนละ จะดาวแต่ไม่ดาว ดาวหนึ่ง ซ้ำก่อน จะดาว ดาวหนึ่ง ยังไงเดี๋ยวเพื่อนขังเหรอ เขาขังอยู่นะ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ ไม่อยู่แล้วเจ็บเลย โดนหมดทุกคน โอ้ยจะดาวเอ้ยกระสุนหมดโอ้โห ยืนเอ๋อเลยช็อตนี้ ถ้ากระสุนผมไม่หมดนะ น่าจะได้มันนะคนดูถ้ากระสุนไม่หมดอะ ผมล่าก่อน เขาอยู่ไหนอะ ดาว กระสุนซองหมดเฉยผมใช้เปลืองเหรอวะ กี่ตัวเนี่ย ผมยิงไปกี่ตัวเมื่อกี้3หรือ4จำไม่ได้เหมือนกัน ชุบเพื่อนก่อนนะทุกคน เอาอีกคนหนึ่งพับจอแล้ว อีกคนหนึ่งเขารูป Wi-Fi แปลว่าพับจอใช่ไหม โหแล้วของอย่างฟูอ่ะผมบอกเลยอุ้ยเหรียญ5,000เพิ่งเห็น เกินไป ชุบเพื่อนเลยนะครับอย่างนี้รออะไรล่ะ นะครับทุกคนของประมาณนี้แหละผมขอเคลียร์ของก่อน ตอนนี้ของฟูละพร้อมลุยละ ไปครับพร้อม ผมเล่นติดๆขัดๆวะไม่ค่อยพิ้วเลยรู้สึกเป็นไรไม่รู้ แปลกๆ มีคนครับทั้งผมเลย2ตัวยังต่ำอ่ะ เฮ้ยไม่ขึ้นอ่ะ ปึ๊บ เสียงโคตรไก่ทุกคนนี่ไง เจ็บอยู่ ดาว ตัวเดียวเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง ถ้าแรกตัวนี้จะโดนไหมเนี่ย ไปพอ เฮ้ยผมโดนเปิด ในที่สูงชัวร์ถ้าอย่างนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ มาไงเนี่ยเพื่อน เดี๋ยวเขาขึ้นไปเก็บศพเดิมได้ไง โอเคเขายังไม่ขึ้นมานะ ผมรอก่อนเพื่อนเขาน่าจะมาแหละผมน่าจะโดนนะตอนนี้ น่าจะโดนเล็งละ เจ็บ ร่วง เพื่อนเขาชุบมานะ มีศพนะ มีเสียงคนนอนด้วยทุกคนกับเพื่อนก็มี ถ้าผมมีเสียงคนนอนอ่ะ น่าจะบนหอสูงอ่ะนั่นไง แล้วเพื่อนเราโดนด้วย ผมยิงบนหอสูงไม่ได้อ่ะฝั่งเพื่อนอยู่ไหนวะ ปาถึงปาระเบิดไม่ถึง ซ้ายมือมี ร่วงฟาร์มาสแรงจัด ปืนโกงนะปืนเนี่ย เขานอนอยู่บนนี้ทุกคนเอาไงดีอะ จะดาวน่ะผมจอก่อน ร่วงโหเม็ด60อ่ะ ทุกคน เม็ดละ60ไม่เล่นได้ไงปืนเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนเราโดน ทำอะไรไม่ได้ผมไม่มีปลาไกลด้วย ไม่ได้ปลาไกลมานกมานะ เดี๋ยวผมรอดักก่อน รอดักคนนี้แล้วค่อยไปนะวงไม่ค่อยไกลนะครับเล่นได้อยู่ ผมของเยอะนะผมไม่รีบเอาจริงๆเลย ต้องรอฟังเสียงว่าเขาจะไปได้ยัง เขาเปิดโคโน่เขาโดนยิง โดนทางไหนยิงกับเพื่อน แต่ผมมีนะ ดาว ข้างบนยังไม่ลงมาเลยอ่ะ โอ้โหแล้วให้เจ็บด้วยนะ แล้วให้เจ็บจัดเลย เจ้าคนนี้ปืนสลิงอยู่ แต่ไม่มีกระสุนมีเม็ดเดียวเอง มา ดาว เอาแบบไปทันตั้งตัวไปเลย สวยละ โอ้โห กระสุนสลิงหมดผมเกือบซวยนึกว่าตกมาดาว ไปครับไป มีเครื่องดีดนะเพื่อน ทำไมเพื่อนเบอร์3เงียบจังวะทุกคนเพื่อนเบอร์3ทำอะไรคนเดียว ไปดีกว่าวงแรงแล้วไปแล้วไม่รอแล้วผมไม่รอแล้วจะตายวงจะตายวง นี่ไงเบอร์3โดนเลย ผมบอกเงียบปุ๊บโดนเลย เล่นยากว่ะทุกคนยังไงดีวะ เล่นยากเล่นยากผมต้องอยู่เนินก่อน สวยได้ไง เพราะทางนี้ก็มีนะทางขวามือเราเนี่ย ผมต้องดันเข้าบ้านอย่างเดียวอะต้องหาจังหวะเข้าบ้านให้ได้ ไม่งั้นก็ไม่รอดนะ เห็นผมปะเนี่ยไม่น่าเห็น ล่วง โดนลัดคิวชัวร์ จะล่วงสองนะ อยู่เงียบๆก่อนผม เข้าหัวเม็ดนึง ล่วง เดี๋ยวผมขอทนวงก่อนค่อยเข้าเฮ้ยไม่ต้องทนวงนะเข้าเลยจังหวะนี้ ไม่เข้าจังหวะนี้ไม่รู้จะเข้าจังหวะไหนแล้วทุกคน มา จะดาว ดาว ไม่มีตู้นะรอบข้างช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับ โนตู้เลยเพื่อนโนตู้เลย ขวาไกลมีนะครับไอวอ ไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่า มีนะเจาะไปก่อน จะดาวก็เจ็บอ่ะ เอาว่ะเกมขึ้น 5,000 แต้มก็ตึงว่ะ แล้วจอผมมีแต่แป้งเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยมีแต่แป้ง ตัวขวาเขาฉีกไปไหนเนี่ยหรือว่าอยู่หลังต้นไม้เหมือนเดิม ใช่ครับทุกคนเหลือที่เตรียมที่หนึ่งนะ เหลือที่เตรียมที่หนึ่ง นะผมจะช่วยตัวขวากด เฮ้ยมีคนดาว จะดาวสอง สวย กดไปเพื่อนกดไปทางขวากดไปเลยแต่เราช่วยนายกดทางซ้ายเองเพื่อน ไม่ได้การละ นายวิ่งมาใกล้ถิ่นเราเกินดิ นายอย่ามาใกล้ถิ่นเราเกินดิเฮ้ย แล้วลิ้นเป็นไรเนี่ย ลิ้นพันเฉยเหลือหลายตัวเลยนะครับทางซ้ายมือ ไม่เป็นไรเพื่อนเราช่วยนายกด นายอย่ายิงนะทางขวานายอย่ายิงเรา อย่าล้ำถิ่นอย่าล้ำถิ่นอย่าเพิ่งล้ำถิ่น เฮ้ยผมสตันว่ะทุกคน โดนนั่นแหละ ยังไม่โดนยังได้อยู่ เดี๋ยวห้าวด้วยไง ตั้งไอ้วอลเล่นด้วยผมอะ ซ้ายเหลือกี่ตัว ซ้ายเหลือ3ตัวนะทุกคน ผมไปก่อนโดนละโดนละ โดน3ตัวใส่ โดนว่ะทุกคนเล่นไม่ได้เลย ตัวขวาต้องช่วยหน่อยแล้วตัวขวาต้องช่วยหน่อยแล้วจังหวะนี้ จะดาว ดาวหนึ่ง ผมของเยอะจริงแต่ไม่รู้ว่าใช้ได้เลยว่ะ วนเขามาแล้วผมปาระเบิด สะกดรอยไปก่อน อ๋อสะกดรอยอะไรอ่ะสะกดรอยตัวเองไปเลย ตัวขวาช่วยหน่อยสิตัวขวาทำงานหน่อย ตัวขวาทำงานหน่อยดิเพื่อน ทางขวาไม่ทำงานเลยนะ จะดาวหนึ่งโอ้ยผมโดนว่ะ ฮิวไปก่อนเล่นกันเลยเล่นกันเลยเพื่อนเล่นกันเลย ล่วงหนึ่ง ผมขอแล้วกันคิวเนี่ย เล่นกันแล้วทุกคน จะดาว ตาย เหลือกี่ตัวเหลือหนึ่งหนึ่งนะ มาดิ เกมขึ้น 5,000 แต้ม20 คิวว่ะแล้วผมยังหนาวเลย <laughs> เปิดแอร์จ่อตัวเองนะหนาวปากสั่น มาดิ 5,000 แต้ม20 คิวว่ะ น่าจะถึงนะ บวกเท่าไหร่บวก49นะครับ 5,000 แต้มเรียบร้อย โอ้โห damage เกือบหมื่นนะทุกคน โอ้โหแล้วเพื่อนคิว2คิว1คิว0ผม20 คิว damage เกือบหมื่นอ่ะเอาจัดเกมนี้ ขออนุญาต cap จอเลยเอาเกิน ขอ cap เท่ๆด้วย cap เท่ๆทำไงอ่ะ เอาหน้านี้ออกทำไงอ่ะ เอาหน้านี้ออก เอาจบละ นี่ไง เอาจัด โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะ 5,500 ไม่ก็แกนเลยนะ ใช่ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เอาใครแอดมา ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ